โดยโดยโดยพระเลย
พักแค่นี้เนาะ
อืมที่อยู่ โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ย
เข้าสวนแล้ว
นะ ปลูกผักปลูกหญ้าเลยเดินบ้าน อืม เบิ่งไง
น้องมอมหรือว่าน้องมอ
นานพัก ครัวเฮือนนะ โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้หนานพักเพิ่นบ่นี่ โอ้เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
เฮือนโอ้ที่
ผักกาดเพิ่นพี่น้องเอ้ยงาม
มาฮอดมาถึงเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเราก็จะได้เข้าสอบถามเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ขอสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของ ลุงใหญ่เนาะอ่ามาพบมาพ้อกันกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ย
กันเลยเนาะ
ที่ให้เกียรติติดตามในช่องของลุงใหญ่อยู่เนาะ ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาหาเบิ่งรับชมนำกันลุงใหญ่จะได้เข้าไปสัมภาษณ์ทาง สาวเพิ่นหากแต่ว่ายังบ่ฮู้เรื่องราวข่าวข่าวเรื่องกันเรื่องนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องอ่ะไปเบิ่งนำกันพี่น้องทีมงานเฮาก็มานำกันหลายคนมื้อนี้เนาะ
เออโอเคอ่ะสบายด
อ่ะโอเคสบายดี
สีบายด
สบายดี
ี
โดยทางเอ้ยมอม
สบายดีบ่สุขุทุกคน
โดยสบายดีคนสวยนำ
เบิดทุกช่อง
แม่น
เอากลับมากันหลายคนมาเลยเนาะ
โดย
คือว่างามแทบปลอยอยู่
เอามากับหกคนพุ่น
เนาะ
แม่น
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เลย
ทั้งงามทั้งอารมณ์ดีนะมื้อนี้
อืม
แม่น
แม่นเป็นพิเศษพิเศษในนั้นนึง
ถ้าว่าเฮาสิเข้าเทื่อละช่องก็เป็นการรบกวนเวลาเพิ่นเนาะ
แม่น
เฮาก็เลยเข้าสัมภาษณ์รวมพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ เพิ่นคาเฮ็ดนานพักนานหญ้าเพิ่นแล้วพี่
โดย
แม
น้องเอ้ย่
ร้านผักเอื้อย
โอ
อืม้
ซั่นบ่
แต่ของสามอบ่มีว่านั่นพัก
เนาะ
บ่บ่ได้เฮ็ดเออจักหน่อยพุ่นแหละ
ทางเฮาก็ คือ
จ้า
เฮ็ดหน่อยหนึงพอได้กิน
ทางเฮาก็ คือว่าได้ยิน ว่าเพิ่นเด้
โดยโดยโดย
แม่นอยู่บ่น้อว่าซั่นเนาะ
<laughs> แม่นเรื่องจริงบ่
ก็
โดย
เนาะ
แม่น
ดีอยู่
ก็ดีอยู่
ดีแน่กับบ่ดีแน่เนาะ <laughs> ก็
เอ้าแนวใดจังว่าแบบนั้นบัดนี้
เออ
คือแบบไอ้อ้ายเพิ่นมามีอ้ายเพิ่นมามาหาผู้สาว
โอ
อ๋อ
เอออยู่
้
อยู่ทางสวรรค์แต่บ่ฮู้ว่าบ้านอิหยัง
โดย
แต่เพิ่นมาก็คือแบบบ่เข้าใจกันกับผู้สาวหั้นนะ
โอ
โดยโดยโดย้
ก็เลยมาหาสามอม
อื
โอ
เออ้
ม
ทางเออเพราะว่าสามอมไอ้เคยลมกันกับอ้ายเพิ่น
โดย
และเพิ่นก็เล่าให้ว่ามีผู้สาวอยู่อยู่นั่นอยู่นี่
โดยโดย
แต่ว่าเขาก็ไอ้มีมีแฟนอยู่เมืองนอกเพิ่นว่า
โอ
โอ
เออ แล้วก็
้
้
เลยสามอมก็ถามว่าเออเคยลมกัน เคยไอ้ โทรวีออกวิดีโอคอลหากันอยู่บ่เพิ่นก็ว่าบ่มีแต่ไอ้ ลมไอ้เสียงซื่อๆ
โดย
โอ
เพิ่นว่าแต่แต่เออ
อ๋อ้ส่งคลิปเสียง
แต่ว่าทางผู้สาวก็ว่าโอเครับได้
โดย
เออ แล้วก็น้องก็อันสมอมเลยถามว่าอันอ้ายว่าอันเพิ่นมีมีแฟนอยู่อันเมืองนอกเป็นคนไทยหรือคนลาวเพิ่นก็ว่าไอ้เป็นคนลาวบ่ย้านดอกเพิ่นว่าเข้ามาบ่ได้เพิ่นว่า
อืม เนาะ เออ
<laughs> เออทางสมอมทางสมอมว่าเอ้าเป็นหยังคือมาบ่ได้เขาก็มาได้ง่ายอยู่ว่าเขาเป็นคนลาว
อ่
โดย
อืมมาที่นี่แหละเพิ่นก็มาหาผู้สาวเพิ่นตัวจริงแต่
า
โดย
ว่าคือใครก็ว่าผู้สาวเพิ่นปฏิเสธนั่นแหละก็
เออ
โดย
เลยมาหาอันสามอมที่เคยปรึกษาที่เคยปลอบใจ
อ๋อ
เอ อเจ้าได้เคยโทรเคย
อืม
โอ้ลมกับเรา
ลบปลอบใจเพิ่นอยู่
แม่นแม่นแม่นเคยปลอบใจ
โอ
ทางสมอม้นี่เป็นกำลังใจเสมอ
เพิ่นอ เพราะแม่นเพราะว่าเพิ่นไอ้เคยลงไอ้เฟซแล้วก็แบบฮ้องเพลงแบบไอ้อกหักอิหยังนะเลยสมอมเลยเออบ่เป็นหยังอ้ายเออถ้าว่าไอ้หยังก็ไอ้น้องอยู่ข้างๆอ้ายเสมอจังซี่
อ่าสมองแล้วปลอบใจเพิ่น โอ
เอ
นะ
้
อ
อืม
เพิ่นก็เลยว่า
แม่น
อันบ่บ่สมหวังทางนั้นก็เลยมาหาสมอมเลย
แม่นเพิ่นก็มาหาทางนี้แต่ว่าไอ้ก็อีตนเพิ่นอยู่จน
มันก็การแบบว่าดีแน่บ่ดีแน่ อืม
เนาะ
น้ำตาออกน้ำเพิ่นพู้นแหละ
เออ
<laughs> อีตนเพิ่นแต่ว่าเฮาก็ซอยหยังบ่ได้เนาะ
โดย
แม่น
โดย
อืม
เดี๋ยวสรุปมันทางเพิ่นนี่บ่ได้ตั้งใจมาหาเจ้า
เพราะว่า เฮา แม่นแม่นเพิ่นบ่ได้ตั้งใจมาหาสมอมเพิ่นมาหามาหาอีกคนนึงแต่เพิ่นบ่สมหวังทางนั้นก็เลยว่าเออรู้จักกันกับสมอม
โด ย โอ้ก็เลยมา
อืม
ก็เลยมาทางนี้
หา
ทางนี้คือผู้กำลังใจของเพิ่นนะนะเพิ่นก็
เออ แม่นแม่น
ผู้ให้กำลังใจเพิ่น
ที่ซอยผลักดันให้เพิ่น
แม่น
โดย
มีกำลังใจสู้ต่อนะ
โอ้สุดยอด
โดยโดยโดย
<laughs> อืมแต่เพิ่นมาเพิ่นก็เศร้าเศร้าก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจังใดเนาะอีต้น
สุดยอดถึงเอื้อย
โดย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 
แฮงก็บ่ฮู้ว่าสิปลอบเพิ่นจังใด
อ่า
โดยโดยโดย
โดยโดย
อืม
บัดนี้แหละเพิ่นตกลงกับสาวมอมได้ใดบัดนี้นะ
เนาะ
การที่ว่า
เพิ่นมา
ที่เพิ่นมาในครั้งนี้
มาเพิ่นมาแล้วเพิ่นโอ้ลมมานะ
หรือว่าเพิ่นมาแบบเป็นหมู่เป็นเพื่อนที่ปรึกษาแบบว่าผู้นั่นบ่
แม่นมาไอมาแบบไอ้อิหยังเพิ่นเอิ้น
จะ เอฟ ซี ธรรมดานี่บ่
มาเอฟ ซี ของคนอื่นแต่ว่ามาในฐานะแบบคนรู้จักนะ
โอ
อ๋อ้
แบบคนรู้จักกันเนาะ
ในฐานะคนรู้จักอืม
คนรู้จัก
โดย
แบบเป็นเพื่อนคุยจัง
โอเค
โดย
ซี่หั้นนะ
โอ
หากแต่ว่าทางเราเห็นนี่ก็คือว่ามันมีการหยังวะ
้
มอบ
บ่กับ
ที่ว่า
อ๋อ
อีกอย่างมื้อเช้านี้เนาะเฮาก็ได้เข้ามาแล้ว
โดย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 
ก็ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นจะไปซื้อของเซอร์ไพรส์ของสา
เออเออ
แม่นเพิ่นไปซื้อเซอร์ไพรส์มีของขวัญ
มอมว่าซั่น โดย
หรือว่าเป็นนั่นเป็นน่ะ
ไอ้ไว้เบิ่งเป็นที่ระลึก
โอ
โอ
้
กับ้คือไอ้มีสร้อยไอ้คำ
น่ะ
อืม
สองสลึง
โอ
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 เออ้เป็น
้
้โดย
รางวัลปลอบใจเป็นรางวัลที่
โอ้ที่
อ๋อ
ไอ้ขอบขอบใจขอบไอ้เออที่ให้กำลังใจอะนะ
เออแบบว่าเป็นเพื่อนคุยเป็นหยังเข้าใจกันเออ
ที่ให้กำลังใจในยาม้ท้อแท้
โอ ถือว่า
โอ
ใจป้ำอีหลี
้
โดยบ่บ่
กะสมอบกะบ่ฮู้จิเฮ็ดจังใดอีต้นเพิ่นหลายๆแต่
โอ
โดย้
แต่บ่ฮู้ว่าสิซอยเพิ่นจังใดเนาะ
โดยแต่ว่าซื้อนี่บ่แม่นแบบว่ามามั่นบ่
บ่บ่
บ่แม่น
โดย
เป็นความเข้าใจกันแบบว่าเมื่อ
เออ การ
แม่น
ก่อนเนาะ
การเพิ่นมอบมอบให้นี่เพิ่นเว้าได้ใดกับสมองตอนเพิ่นมอบให้
แม่น ฮะ เพิ่นก็ว่าเออเป็นของขวัญเออที่ซอยปลอบใจ
โอ้ที่เข้าใจเพิ่น
ที่ปลอบใจอ้ายเพิ่นเนาะ
เออที่ปลอบใจให้เพิ่นแล้วก็เป็นของขวัญปีใหม่เลย
ตอนที่มา
โอ
โอ
เพิ่น้
้
ตอนเพิ่นมาเพิ่นบ่
ส่ง
แบบ
สมหวังเนาะ
แม่นแม่น
ปลอบสะมอมแบบว่าให้สะมอมที่สะมอมปลอบใจเพิ่น
เออ
แม่น
สู้ต่อ
โดย
แม่น
ไป
โดย
แม่น
แม่
โดย
ให้รางวัล
รางวัล
แม่
แบบซั้นซะเนาะให้
พิเศษ
เออ
รางวัลปลอบใจ
รางวนคน
โอ้แบบ
ปลอบใจพี่น้องเอ้ย
ส่งท้าย
นั้น
คน
ปีเก่า
เนาะ
คนเข้าใจเนาะ
ส่งท้ายปีเก่ารับต้อนปีใหม่เลย
โดย
แม่นแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าเลยปีใหม่สิ
เนาะ
อืม
ฮอดแล้วเพิ่นก็ให้เป็นของข่วัญ
แม
โอ้เพิ่นให้ในฐานะเพื่อน
แม่นเป็น แม่นในฐานะเพื่อน
แบบคน เออ
ของขวัญ
แบบคน
เข้าใจกัน
เพื่อน
แม่นคนเข้าใจเนาะ
เออ โดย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 เออเฮาก็ได้เบิ่งเคสเฮาก็คิดว่าเป็นการหมั้นเป็นหยังไปซั่นนะ
แม่น
บ่
<laughs> บ่
ก็เลยมา
ถ้า
แม่นเนาะ
ถามเพื่อความเข้าใจเนาะ
<laughs> ถ้ามันต้องมีไอ้ผู้ใหญ่เนาะแม่นผู้หลักผู้ใหญ่มาไอ้รับรู้นำ
ผู้หลักผู้ใหญ่ โดย โดย
เพราะว่าเพราะว่ามาสู่ขอเนาะ
โดย
เออแม่น
โดย อันนี้ก็คือว่าเพิ่นให้ด้วยอันความรักแบบอัน
เออ
หมู่
แม่น
หมู่
คู่
หมู่คู่
คู่ความเข้าใจกัน
แม่นแม่น
คงเข้าใจแบบ
เอ
คนเข้าใจ
อ โดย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 
อืม ทางเฮาก็
อืม
โดย
รู้จักกันแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
รู้จักแบบว่าความเป็นจริงของ
<laughs>
อืม
โดย
ที่เพิ่นมามื้อนี้
โดยการ
เนาะ
โดยการที่เพิ่นให้ของขวัญนี้ก็คือ
อืม
แม่น
ว่าของขวัญปีใหม่
แม่น
โดยแล้วก็คนแบบว่าปลอบใจเพิ่น
โดย
แม่นแม่น
ผู้ให้กำลังใจเพิ่น
แม่น
โดย
คนที่เข้าใจเพิ่นเนาะ
โดย เข้าใจเพิ่นแบบว่า
แม่นเข้าใจ
ที่เพิ่นมาแหละเพิ่นมาหาสาวลาวอีกคนหนึ่งเพิ่นก็ผิดหวังเนาะ
เพิ่น ผิดหวัง
ผิดหวัง
แม่น
โดย
แต่บ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่ามีกำลังใจ
เออ
ทั้ง
แม่น
แบบว่าสาว
เพิ่นก็ละเพิ่นก็บ่ได้ผิดหวังเด้เพิ่นเมื่อเพิ่นก็ได้กำลังใจจากผู้นี้เมื่อ
อืมอืม แม่น
อืมแบบว่า
แม่น
โดย
สาวม่อมนี่ให้กำลังใจเพิ่นตลอดแบบว่าคุยกันมาก่อนแล้ว
แม่นแม่น แม่นแม่น
โอ้จั่งซั้นเนาะที่มาเนาะพี่น้องก็คือว่าทางคือเพิ่นได้เว้าไป
อันว่าตอนเพิ่นสิไปชื่อน่ะทั้งเอื้อยฮู้บ่ว่าเพิ่นสิไปชื่อหยังมาให้
แม่นเพิ่นบ่ได้บ่โอ
บ่บ่บ่ฮู้
แบบมาเซอร์ไพรส์ได้บ่นะ
้
แม่นมาเซอร์ไพรส์เลย
โอ้
เป็นจั่งใดความรู้สึกตอนนั้นน่ะ
แต่ก็ไปนำกันบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิซื้ออิหยังนะไปนำกันมีสามคน
เออไปนำกัน โอ้ โดยโดยโดย
มีทั้งไอ้อิหยังบ่าวเวียงไซบ่
เออ
โดย
ไป
โดยบ่าว
โดยโดย
นำ
เวียงชัย
โดย
อ๋อ
ก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปซื้ออิหยังก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าไปเพิ่นไปซื้อของขวัญมา
เออๆ
อ๋อเดี๋ยวว่าแบบว่าพาไปนำกันเลย
เซอร์ไพรส์แบบนี้ไปซื้อของเซอร์ไพรส์แม่นจะไปนำกันเลย
ตอนชื่อเพิ่นให้เห็นอยู่ว่าเพิ่นพาชวนเข้า
แม่ไปเลือกนำกันเพิ่นให้เลือกนำกันเลย
โอ้ให้เลือกเลยแบบ
เออแม่น
พาไป
ว่าเจ้ามักเส้น
แม่นไป
พาเข้าห้านค่ำเลย
แม่นพาไปฮอดห้านค้ำจึงรู้จักว่าเออเพิ่นสิไปเออซื้อห้านค้ำ
ซื้อค
ฮักฮักรู้รู้อยู่บ่ว่าตอนนั้นตอนพาเข้าฮ้อนคำแล้วเพิ่นสิซื้อให้เจ้าหรือว่าเพิ่นสิซื้อให้ผู้อื่นเจ้ารู้อยู่บ่
เป็นของขวัญ บ่บ่
บ่รู้อีก
ก็ยังบ่ฮู้คักปาน
แม่นบ่ฮู้
เออแต่ว่าเพิ่น
ใดเนาะ
แม่นก็ว่าเออก็ก็สงสัยอยู่หั้นนะ
ให้เลือก เออ <laughs> อ่า
แต่ว่ามีแต่ทาง
ก็สงสัยอยู่นะแม่น
ตอนตอนนั้นคิดคิดคิดว่าดีใจเมีย
แม่น
ก็คิดก็คิดลุ้นอยู่นะ
นหน่อยหนึ่ง เออ <laughs> ให้ไผเด้ว่าซั่นเนาะ
เออสิเป็นจั่งใดเด้ให้ไผเด้เออพอไปฮอดแล้วเพิ่นให้
เออ
ำสรุป
เออให้เลือกเออคือว่า
สรุปแล้วว่าให้เอื้อยเนาะ
แม่นแม่น
ความดีใจของ ทั้งเพิ่นนี่บ่ธรรมดาเด้นี่
เลย
อืม
โอ้เนาะตอนที่ว่าเพิ่นว่าเออขายให้เจ้าแหละจังซี่นะ
เออ เออ
เออ
เนาะ
เพิ่น
แม่น
จักสิว่า
เพิ่นมอบให้อยู่หันเลยบ่หรือว่ามามอบ
ดีใจ บ่บ่ไอ้
โอ้โอ้ยัง
เอ่อมามามอบให้อยู่เฮือน
โอ
โอ
แต่ว่าชื่
้
้
ให้
อแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่บอกดอก
ชื่อแล้วล่ะเพิ่นถือเมียน
แม่นเพิ่นถือเมียน
เออก็ยังรุ่นอยู่ตอนนั้นเราก็ยังรุ่นอยู่เนาะว่าให้ไผเด้
กะกะฮู้อยู่กะฮู้อยู่
โอ้ฮู้แล้ว
เออเพิ่นก็บอกอยู่เนาะ
แม่นกะฮู้อยู่แ
อ๋
อ๋อว่า
ต่ว่าอยาก
อ
เนาะ
ไอ้มาให้ทางพวกไอ้
YouTube เพิ่น
ยู
บ่
ยูทูบเบอร์ไอ้พวก
ได้
มาเวีย
ไอ้
บ่
ใช่
ถ่ายทอดเบอร์
เวียง
แม่นแม่นได้มาไอ้หับฮู้นำ
อ๋อ
ทีม
กันนะ
อ๋อ
งานเพิ่น
ตอนที่
เหมาะ
สวมใส่
โอ
โอ้
เนาะ
้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสวมใส่ให้เลยบ่หรือว่าโอ้
แม่นแม่นเพิ่นใส่ให้เลย
ของขวัญเนาะ
<laughs>
แม่น
อ๋อ
ของขวัญปีใหม่เด้บางทีเพิ่น
ญาติพี่น้อง
ตอนปีใหม่
มันก็ใกล้สิฮอดเด้เนาะ
อืมแม่น
แม่นๆ
โดยโดยโดย
เพราะว่าเพิ่นก็มาบ่ได้
ว่าเพิ่นย้านบ่ได้มาเพิ่นมาบ่ได้ก็เพิ่นสิให้ของขวัญล่วงหน้า
แม่น
อื
โอ้
โดย
มเพิ่นสวมให้ปั๊บนี่ความรู้สึกเป็นจั่งใด
เออก็ดีใจแฮง
หัวใจพองโตขึ้นเลยนะเนาะ
<laughs> เพราะว่าไอ้ทางชีวิตก็บ่มีไอ้ผู้ชายคนใดมาสวมให้
<laughs> โอ
โอ
<laughs> ถึ
้
้
งสิบ่แม่นในตัวจริงก็
โดย
อ๋อ
ดีใจนะถึงสิเป็น
โดย
แม่นๆ
แบบอ้ายแบบไอ้คนสนิท
อ๋อ
รู้จักเนาะ
ก็ดีใจ
โดยโดยโดย
โดย
อืม
แม่น
อ่าเฮาเฮาก็อยากถามอีกหน่อยหนึ่งแค่ชุดว่าสมมุติว่าเนาะแค่เฮาสมมุติ
คัน
ซื่อ
ในสมมุติซื่อๆชุดว่าทางอ้ายเพิ่นนี่แบบว่าเออเพิ่นให้มานี่แล้วว่าเพิ่นเมื่อปั๊บนี่เพิ่นสิโทรมาแบบว่าเออสามอมเอ้ยขอเป็นแฟนเป็นอย่างนี้ทางเจ้าสิรับบ่หรือว่าจั่ง
โดย
ก็ยังยังขอคิดเบิ่งก่อน
ใด อา
เออ
<laughs> ก็ยัง
เบิ่งก่อน
โดยโดย
ขอคิดเบิ่งก่อน
เออต้อง
เนาะ
โดย
คิดเบิ่งก่อน
<laughs> แม่น
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ได้คุยกันแล้วบ่เออคุยกันมาโดนแล้ว
อืมได้คุยกันอยู่แต่ว่า
โดน
อ๋อ
บ่ได้
เติบบ่คุยกันนี่
เอ่อประมาณสามอาทิตย์แต่ว่าคุยกันแค่เทื่อเดียวแบบ
อ๋อ
อืม
เอ่อแชตข้อความเสียง
โอ้
ที่แรกก็ไอ้สิพิมพ์มาแต่ว่าบ่เข้าใจ
ๆโอ้
เพราะว่าเพิ่นพิมพ์พิมพ์เป็นตัว
หากแต่ว่าลัก
ภาษาไทย
ไทยแต่ไอ้สมอมพิมพ์เป็นตัว
โอ้
ลาว
ลาวเพิ่นก็เลยบ่เข้าใจเพิ่นก็ตัดสินใจเออเอาเป็นข้อความเสียง
เว้า
ข้อความ
เอา
คลิปเสียง
เสียงเอ
แม่น
โอ
อ
เออต่า
้
แม่น
งคนต่างภาษาให้เนาะ
แม่นแม่น
หากหากแต่ว่าช่วงคุยกันช่วงนั้นน่ะสิมีแบบว่าบ่เกี่ยวกับชู้สาวเลยบ่เกี่ยวมีแต่ว่าให้กำลังใจกันซื่อๆ
บ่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 
โดย
บ่ของเฮารู้จักละเด้เฮารู้จักละเด้เพิ่นก็เล่าเล่าสู่ฟังละเด้
อ๋อปรึกษา เออว่าเพิ่น ว่าเพิ่นโอ้
อ๋อว่าเพิ่นเป็นคบกับผู้
โดยโดยโดย
แม่น
สาวคนนั้นคนนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็ให้แค่ปรึกษาแบบหมู่
เออให้ความปรึกษ
แม่น
คู่แบบนี้นะอยาก
า
แม่น
ให้หมู่รู้จักนำ
อืม
โด
เฉย
เพิ่นก็อยากไอ้แบบระบายความในใจออก
ย
ๆ
เนาะ
อ๋อ
แม่น
เพิ่นก็แบบนี้หั้นนะ
แล้วก็ก็เพิ่นก็ว่าอันเจ้านี่ให้ความปรึกษาดีเนาะเพิ่นก็เลยว่ามาช่วงนี้เพิ่นก็ให้รางวัล
แม่น แม่น
อ๋อเออก็แค่นั้นเองพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
อืม
ปัจจุบันนี้เพิ่นกลับแล้วบ่
กลับแล้วกลับแล้ว
อื
โอ้เพิ่นกลับแต่จักโมงล่ะ
ม
เออประมาณจักโมง
เที่ยง
บ่ายเออสิบสามโมงกว่าๆมั้ง
โอ้หมู่บ่ายโมงเนาะ
แม่นแม่น
โดยโดย
โดย
อืมอ่าเพิ่นกลับแล้วทันได้ฮอดดอกเนาะ
ยังยังยังบ่ฮอด
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็
เพราะว่าเพิ่นกลับไปนี่เพิ่นก็สิไปพักอยู่อยู่ชัยภูมิบ่
อ๋อ
อยู่ไส
คืออ้ายเพิ่นอยู่จังหวัดหยังนี่
แม่นๆๆ
เพิ่นอยู่ไสยะไสยภูมิเนาะและเพิ่นไอ้แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไอ้
เพิ่นเฮ็ดงาน ไสบุรี
ชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรีอ๋ออยู่ทาง
ชลบุรีอยู่พัทยา
ชลบุรี
ชลบุรีทางพัทยา
โอ้ไกล
แม่น
ไกลบ่ชลบุรี
ไกลไกล
ไกล
โอ
อ้าวพัทยา
ไอ้
เนาะกรุงเทพเนาะ
คุณบ่
พัทยา
โอ้โอ้ได้ข่อยบ่เคยไปเนาะ <laughs>
หากแต่ว่าหากแต่ว่านี่แต่ว่าชุดชุดว่าเพิ่นเมื่อแล้วก็ยังก็
ก็สิโทรหาเพิ่นอยู่โทรลิ้นนำเพิ่นอยู
โอ้
่
อ๋ออืมๆๆ
โดยยังแบบคุยปรึกษากันคือเก่าเนาะ
เออเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นอยู่
โดย
โดยโดยเพิ่นยังเป็นห่วงเพิ่นอยู่
แม่น
โดย
โอ้ยบางทีคุยไปคุยมาแล้วมักฮักกันก็มีเด้เนาะ
บาง บางที
เออก็แล้วแต่
ยังว่าบ่ได้
อ
แล้วแต่
กันเนาะ
า
การเวลาเนาะเฮาก็
แต่แต่อนาคตของเราเนาะ
แม่น
เออเออ
เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
เฮาก็เว้าไปบ่ได้
แม่น
ความฮักก็ต้องใช้เวลา
ตอน
แม่น
คือว่าหั่นแหละเนาะ
โดย
บางทีไอ้ตอนนี้ก็มันแค่ความสงสารเนาะเพราะว่า
เออเป็นที่ปรึกษากัน
แม่นถ้าไอ้ดนนานไปบ่ฮู้เนาะ
โดย โดยโดย
<laughs> บางทีความสงสารมันก็สิเกิดเป็นบ่อแห่งความฮักก็ได้
ความความรักเนาะ แม่น
แม่น
มันก็มาจากความสงสารก่อนจะกลายเป็นความรัก
แม่นแม่น
โดย
แม่นอ่าก็รู้กันแหละเนาะ
โดย
แม่น
เอาเห็นในคลิปก็หายสงสัยกันแล้วเนาะ
<laughs> อ่า ก็หายสงสัยกันแล้ว
อ่า
แต่ก็อีต้นอ้ายเพิ่น
พี่น้องเนาะ
เมื่อก่อนเขา
หลายหลาย
อ๋อ
เอื้อยเพิ่นก็อธิบายจะแจ้งแล้วเนาะทาง เอฟ
โดย
แม่น
ซี ก็บ่แม่น
เจ้า
ทั้งข่อยตะกี้ข่อยว่าผู้บ่าวมามั่นเอาเด้อตะกี้น่ะข่อยคิดนะนะข่อยมาถามตัวจริงก็น่าเฮ้ยว่าซั่นนะ
การมัก
เออ
ข่อยว่า
มันแม่นแท้บ่ติ
เบิดเบิด
เออ
ให้หายสงสัย
ซูเปอร์เฮานี่ห้าหกคนนี่ญาติไผคือคือกันบ่จ๊ะ
อืม
เนาะ
แม่น
คือกันเนาะจังมา
แม่น
แม่น
ถึงมาถามเพิ่นเนาะ
โดยมาถามกันนำกัน
โอเคเนาะ
ก็คือได้รู้
ได้รู้ความจริงแล้วเนาะ
เรียบร้อยเนาะ รู้ความจริงเป็นที่
แม่น
ว่าเพิ่นให้ด้วยความเป็นหมู่เป็นคู่ของขวัญปีใหม่
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โดย หากแต่ว่าก็บ่แน่เนาะ
โดย
แม่นก็บ่แน่
<laughs> ต้องลุ้นไปอีก
รุ่นกันไปต่อพี่
อ่า
ลุ้นๆกัน
อ่าลุ้น
น้องเอ้ย
ต่อไปพี่น้องเอ้ย
ไปอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเราก็สิได้มาอัปเดตให้เบิ่ง
โดย
บางทีคนเฮา
เรื่อย
อีก
มันก็สู้ความดีบ่ได้เนาะ
เรื่อยๆ แม
แม่น
่ นถ้ามีความดีอยู่ไสก็บ่แพ้ความดีเนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังก็พี่น้องเอ้ยความดีนี่มันเอาชนะได้ทุกอย่างว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดย แม่น
แม่น
อ่าแต่ว่าอันคู่นี้ก็เฮามาลุ้นกันไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเราก็สิมาอัปเดตไปเรื่อยๆเพราะว่าทาง
ไปเรื่อยๆแม่น ลุงใหญ่เอ้ย
เพิ่นต่อไปเพิ่นสิเป็นแนวใด
โดย
เนาะอ่าตอนนี้ในอยู่นั้นฐานะแบบ
เพื่อ
เพื่อนปรึกษากันเนาะ
เพื่อน
แม่น
แต่ว่า
ปรึกษา
ใช่
กาการปรึกษาเพิ่นก็คือว่าได้ดีเลยแหละเนาะเพิ่นก็ว่ามีของขวัญเพิ่นหยังให้เนาะ
โดย
อ่ะทางเฮาว่าแนวใดทีมงานเฮา
ก็มีแต่สิอำลาพระจากเพิ่นเมื่อหากินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น เนาะเฮาก็ได้ฮู้แล้วเนาะ
แม่น แม่น
หายสงสัยแหละพี่น้องเอ้ยทาง เอฟ ซี เฮาก็สิได้ฮู้ได้ทราบพร้อมๆกันเนาะ
โดย
โดย
อ่าทางเฮานี่ก็สิขอขอบมกขอบใจทางเพิ่นเนาะ
ทางเอื้อยเพิ่นที่สละเวลาอันมีค่าเนาะที่
โดยให้ทางเฮาสัมภาษณ์เนาะ
แม่น
โดยอ่ะบ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสำบายดี
ว่าสบายด
สบาย
ี
โดยโดยโดยขอบมกขอบใจหลายๆ